จุดอย่างมันลาม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน บ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศนะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับสองสาวกึ่มคือเก่า มื้อนี้สาวกึ่มพามาเบิ่งสวนนะพี่น้อง นี่ข่าวว่าไฟไหม้สวนว่าซั่นก็เลยมาเลาะเบิ่งมาเจาะเบิ่งบ่ได้มาโดดเลยพี่น้องเอ้ยพวก ทางเข้าก็สะดวกสบายเนาะพี่น้องเพราะมันมีหัวเรียบร้อยเลย แต่ก่อนมันเป็นสวนอ้อยพี่น้องบัดนี้ก็บ่ได้ปลูกดนแหละเพราะว่าเขาจะเอามาเสาเห็ดเป็นสวนยางแต่ก็บ่เห็นมาปลูกเนาะ แบบแบบเป็นบ่องปลูกยางปลูกปลูกไม้เนาะสิครัวมือสักกึ่มเลยพี่น้องนี่ ปลูกมันพี่กานี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่ได้จักบาทบ่ได้จักกี่ลงทุนไปเกือบสองแสน โพดโพ ค่ามันก็บ่ได้บ่ได้ขวดเลยพูด มีแต่ปลาหญ้าขึ้นเรียบร้อยพูด
ได้
ปีนี้ก็เลยแบบแฉคนเศร้าว่าเฮาคือสิบ่มีเวลามาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
เขาอยู่ไหนวะ ขอนสวนเลย
สิพาเขาไปเบิ่งสวนอยู่ไหนมันบ่ได้มีมันบ่ได้มีนี่บ่
บ่บ่
บ่ได้มีอัน น้ำบ่
บ่
มีสบ่ทางเขา
นี่เขาเทียง
โอ้ยทางเขาพี่น้อง ป่ายาง
เนี่ยขึ้น
แต่หญ้าคาและหญ้าหยังเขาเอิ้นเนี่ย
เนี่ยชิวเนี่ยชิว
มันขูดรถไปเลย มันมีทางกลับรถอยู่บ่นี่ บ่
จอดวันนี้ก็ได้ เป็นคน
นาน
จะจะจะ
บอกไปซะเลย เนาะ โอ้ยเป็นยังไงให้เขามา คอแหบคอแหนบ่ละตายเลย
จะว่า
มาพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่ลุม
ยัง
เออบ่อยากให้เหาะไปมันก็เหาะไปแล้วเนาะฮอนแดดปานนี้ บุกเข้ามามีแต่ปลาหยาเนาะพี่น้อง ผู้ให้บุกก็ได้โอ้ย ซื้อไปโดนเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวหาเงินได้ คือเดี๋ยวนี้ก็คือสิบุญปัญญาซื้อเนาะพี่น้องเนาะมันแพงเนาะพี่น้อง เอาอยู่มา กั้งจ้องนะคะทุกคน เพราะมันแดดมาก ซอกกึ่มกระสิบไผ่เบื้องหน้าซอกกึ่มปหน้าซอกกึ่มกระสวยๆโอ้ยตาย ขอโทษขออภัยพี่น้อง โอ้พี่น้องไอ้สู้แสงหูแสงตา แม่นเบิดเลย ดินเนาะพี่น้องเจ็ดสิบไร่เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ กว้างเนาะพี่น้อง เบิ่งบ่ไหวแหละก็เสียเขาเศร้าปะนี่ ที่แรกก็ว่าว่าเศร้าอัน เพิ่นสิ เพิ่นของบจากโรงงานอ้อยเนาะพี่น้องแล้วก็ เพิ่นก็สิอ่ามาเสาดินเสากึ่มเนาะพี่น้องพูดไปแล้ว เจ็ดสิบไร่พี่น้องเอ้ย เป็นอัน พี่แพ้ถามว่าเจ็ดสิบไร่เป็นเท่าไรเสากึ่มวะ เจ็ดสิบไร่ก็ประมาณอัน สิบเอ็ดเฮกตาร์เนาะ เสากึ่มบ่ได้แพนกล้องมาใส่หน้าเสากึ่มเด้อพี่น้องเป็นไข่ เดี๋ยว เอฟ ซี สิตกใจเพราะว่าหน้าตาสวยมากเลย <laughs> งามหลาย กั้งจ้องกับพี่น้องแดดแห้ง อันนี้จะเป็น ปีกานี่ป่ะพี่น้องเป็นคู่คู่มันนี่ตายเบิดมันนี่เสียบกับอะไรอย่างเลย แต่เสียดายพี่น้องเอ้ย ลงทุนไปอัน สองแสนเนาะเกือบสองแสนบาทเรียบร้อยเบิดเลย ท่านนั้นก็เป็นภูเขา คันคนมาอยู่แถวนี้ก็โอเคอยู่แบบว่ามัน สามารถหาของกินของป่าได้เนาะไผที่อุ้ยตายเลย เสือตกพี่น้องเอ้ยบังเดียวเลยขอโทษ คันนี้ไผมาอยู่นี่ก็ หาของกินของป่าได้สะดวกสบายเพราะว่า มันมีอันภูเขาเนาะมีนกมีกระแตกระหอก สัตว์ป่านี่ได้เรื่องเลย มันจะมีน้ำคำเลยพี่น้อง มันเป็นเดินมันเป็นแบบ สวนอ้อยที่เขาจะบุกเบิกแล้วเรียบร้อยเนาะตะกี้มันสิมีอัน อ่า ผู้ถ้าผู้มันจะเป็นน้องนะพี่น้อง สวนสวนอ้อยเขาจะบุกเบิกเรียบร้อยเลยปีกายปีซื่อนี่มีคนมาเช่าคนจีนนะและบัดนี้เขาเจ้าก็บ่เช่าต่อเลย <coughs> สาวกึมก็เลย สิให้คนไทยบ้านเพิ่นมาเช่าต่อ เพิ่นเฮ็ดเบี้ยยางขายตอนหนึ่งนะ และบัดนี้อยู่ดีๆล่ะกะบ่มาเลยพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นไปอยู่ไสล่ะกะ อ่าสัญญากะอันนี้มันเป็นดินแบบนี้ อ่าบ่ฮู้ว่าเขาสิปลูกมันหรือปลูกอ้อยเนาะเขาเช่าต่อเนาะ อาจสิปลูกอ้อยเพราะว่ามันอยู่ใกล้โรงงานอ้อยเนาะพี่น้องเนาะ โรงงานอ้อยนี่กะ เพิ่นกะ อ่าเซ็นสัญญากับโรงงานน้ำตาลเนาะแล้วก็ เอาเงินที่เช่าดินนะเอาโฉนดที่ดินเข้าไปโรงงานน้ำตาลแล้วก็ เอาเงินมาจ่ายเฮาค่าเช่าเนาะเช่ากับเพิ่นเว้ากับเซากึมปีนี้ว่า ปีนี้เพิ่นเซากึมขอเพิ่นห้าสิบล้านกีบเนาะ และปีหน้าเพิ่นสิ เช่าปีละสามสิบล้านเพราะว่าปีนี้มันมีตอมันที่เฮาปลูกไว้ทางทางปูนทางปู ทางเหนือสุดปู แต่ว่าพี่น้องมันมีหลังคาขาวๆนะปูทางปู ไกลๆปู ฮอดพูดแหละดินนะเจ็ดสิบไร่ แล้วก็ เพิ่นว่าก็เซากึมว่า สิให้ปีนี้ห้าสิบล้านปีหน้านี่สามสิบล้าน ก็เลยว่า เฮ้ยเป็นไงป่ายางพี่น้องเขาเจ้าอัน เขาเจ้าเพาะยางไว้ขายตอนนั้นแล้วเขาบ่อยู่ต่อ เขาเจ้าปลูกเบี้ยยางไว้ขาย แล้วก็ปลูกกระท่อมให้คนงานพร้อม อันนี้พี่น้องเบี้ยยาง โอ้ยขณะเขาปลูกมันก็ได้กรีดเลยเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ก็บ่ได้ปลูกเพราะว่ามันเป็นเบี้ยของเขาคนจีนมาเบี้ย เสากึ่มเว้าอยู่ว่าขุด ขุดเอาเบี้ยยางนี่ไปปลูกแถวบ้านเฮามันสิติดอยู่บ่ เอาไปกินเนาะบัดอนาคตบัดเฒ่าบัดโอไปเฮาก็ไปกรีดว่าซั่นเด้ความคิดเฮา แต่ว่า เสียคนเศร้าเบิดนี่แหละแต่แต่บ่ฮู้เขาสิดุดลงมาลุมฮอดนี่บ่ คันดุดถิ่มเบิดสวนยางนี่ก็เสียดายเดะเนาะพี่น้องเนาะ ห้าสิบล้านพี่น้องก็หารเบิ่งพี่น้องเรทเงินตอนนี้ก็หกหกศูนย์เนาะ ถ้าคือสมัยก่อนก็เซาห้าล้านต่อแสนหนึ่งก็สิได้สองแสนบาทเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เงินมันบ่แม่นเซาหามันเรทมันหกหกศูนย์เลยเรทกลายครึ่งเลย คือเงินเฟ้อก็คือเงินก็สิได้เป็นเงินบาทหน่อยลงค่ะ ถ้าเขาเช่าเสากึ่มปีละ เอ่อห้าสิบล้านมาหารให้หกหกศูนย์เรทเงินตอนนี้ก็สิได้หน่อยลง แต่คราวสมัยเงินเรทเงินสูงๆเนอะก็ได้หลายแหละเรทเงินมันลดลงแล้วก็จำเป็นได้หน่อยลง กับแปดสิบล้านมาหารหกหกศูนย์ใกล้เท่าไรพี่น้องก็ได้บ่หลายปานใด ว่าเงินมันเพ้อเนาะเขาเนี่ยว่ามัน เอาไปปลูกบ่ได้บ่
ใหญ่เลยนะ ปลูกมันที่ได้กันเลย
อืมเสียดายเด้ เสียไว้ยังสะ
เอาให้เป็นโฮมกับเพื่อนเลย
โอ้โห พี่น้องป่ายาง
เบี้ยยางเบี้ยยาง
เบี้ยบ่นี่
ป้าเบี้ยแล้วมันก็ได้ไอ้คนไปปลูก
เออ เสียดายดิเนาะข้าก้นไปปลูกก็ได้ได้เนาะ
จังหวะเนี่ยนะบ่ได้ไปมันบ่ได้เต็มใหญ่นะ
ถามพี่ยงด้วย ถามพี่ยงผู้เรามีสวนยางดูมันสิได้บ่ไปปลูก
จังหวะพวกตกในทางนี่ไม่ได้หน่อยนะเบี้ยนะป้าทั้งคน
ก้นไปปลูกอยู่บ้านเฮาบ่ได้บ่นี่ ฮะ ก้นเอาไปปลูกอยู่บ้านเฮาบ่ได้บ่
จังหวะทำเมื่อครับ เคยปลูก
ตีกี้เขาเจ้าสาวเห็ดเป็นแบบหมองเบี้ยยางขายนะพี่น้องเห็ดเห็ดเห็ดเบี้ยยางขายเลยต่อมาเลย จะจังได้เขาบ่อยู่เขาไปอยู่บนอื่นมานี่ ก็เลยแบบ ป้าไว้แบบนี้ ถ้ามีทรงด้วยเอาไปเห็นอย่างอื่นไม่ได้บ่นี่ ผูกกังจ้องพี่น้องมันแดด บ่ไหวเลยฮ้อนอีหลอ กว้างเนาะยางบดมือกับบ่ทั่ว ถามอีทรงดูว่าบ่ บ่ดุดได้บ่แถวนี้ จงไว้เป็นกกใหญ่ขายได้อยู่ได เสียดายมันเนาะพี่น้องนี่ เขาปลูกเบี้ยยางไว้แล้วเขาก็บ่ดำเนินการต่อเนาะแล้วก็ เช่าแต่ปีเดียวนำเสากึ่มจ่ายเงินเสากึ่มปีเดียวกับสิบปลายล้านช่วงนะ ช่วงตอนโควิดนะสิบปลายล้านก็ยังได้เป็นราคาอยู่เงินช่วงนะสิบปลายล้านก็ได้ห้าหมื่นบาทพี่น้องสิบสามล้านนะ ได้ห้าหมื่นบาทตอนโควิดนะ แต่คราวเดียวนี้ก็บ่ได้ตอนช่วงนั้นเงินเหรียญมันมีแต่ มันมีแต่เท่าไรหนึ่งตอนน่ะสามสิบสามสิบเท่าไหร่สามสิบพันต่อร้อยหนึ่งตอนน่ะ ตอนนี้หกสิบหกพันต่อร้อยหนึ่ง บ่อยากสิบอกกับเหรียญเงินพี่น้องเลยโอ้ยเมื่อย โอ้ป่า ป่ายาง เจ็ดสิบไร่สิบเอ็ดเฮกตาร์ เซากึมกะ ซื้อไว้ตอนสมัยแบบพอมีเงินเนาะตอนนั้นกะ กับดินมันก็บ่ได้แพงเนี่ยแถวนี้สองสามแสนตอนนั้นกะ ตั้งแต่สิบสิบสี่ปีขึ้นหลังตั้งแต่ ได้ลูกผู้ที่สองพี่น้อง สวนยางเขาเห็นว่านี่ คาสิรถทิมเบิดนี่ก็เสียดายอยู่ด้วยเนาะ บูเห็นยังไงบ่เพราะว่าอาจจะซอกกึมมาปลูกยางกะปลูกบ่ได้ดอกซอกกึมบ่แม่น แบบบ่มีความรู้เรื่องไร่นาหัวสวนเนาะก็เป็นแม่ค้าพี่น้องเอ้ย ปีกายนี่หัน เขาเจ้าบ่ฮู้เขาเจ้าเฮ็ดดูเฮาใส่ปลูกมันนะ แต่นี่ก็คือที่เนาะที่เสากึ่ม พามาเลาะเบิ่งว่าได้ยินข่าวว่าไฟไหม้ทางนั้นก็เป็นภูเขา คนซื้อแบบเบิดเลยพี่น้องกัน กับไกลจากโรงงานน้ำตาลประมาณสามสิบกิโลเนาะ ทางแดงเข้ามาก็สบายอยู่บ่ได้ยากแล้วก็มีทางดำเข้ามา ก่อนสิฮอดนี่ เบิ่ง พูนหน้าตาสาวกึ่มซีดเชียวพี่น้องเอ้ย ลมก็ลมฮ้อนก็ฮ้อนเบิ่ง ใส่เสื้อต้องใส่เสื้อแบบนี้ได้เพราะว่าอากาศมันฮ้อนพี่น้อง อย่าสุว่ากันนะผู้ลางคนมาคอมเมนต์ว่า เอ้ยตัวจริงบ่อยากสิเว้าเพิ่นว่าโอ้ยก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง บ่ได้ฉีดโบทงโบท็อกซ์ธรรมชาติเลย บ่ได้แต่งหน้าหน้าซีดบ่สบาย ก็ซื้อไว้ตั้งแต่สมัย ที่ว่าหาเงินได้ ก็มาซื้อซื้อดินไว้มักมักซื้อดินไว้บ่ค่อย รถลาก็บ่ค่อยเล่นบ่ค่อยหยังหรอก หาหยังอะนะ
ไปอาบน้ำซักเครื่อง
ไปซักเครื่องอาบน้ำแล้ววะ ตอนสมัยที่ว่าเฮาเงินได้ก็ซื้อไหว โอ้ยบ่ไหวเด้อพี่น้อง ดินอีตาลุงบ่อแล้วขายให้เฮาเจ้าของดินทางหลุมเลย พาไปเบิ่งฮอดหลุมบ่เมื่อยเลาะพี่น้องเอ้ย ขึ้นดีกว่าขึ้นไปเลาะอยู่แถวเทิงดีกว่าขี้คร้านถ่า ผู้ยายน่ะเราตักน้ำอาบอยู่ มันมีหนองบ่อยู่หลุมน่ะ มีหนองน้ำบ่
เออเขาเขาจก
จกให้หยัง
เขาเขาเอาดินตะโบ
ฮะ
เขาขายคือมัน
อันใดก็
เขาขายแล้ว
ขายหยัง
ก่อนเขาไปตั้งนำ
พอเฒ่าบ่หาขายหรือไปขาย
เออขายแถวบ้านอยู่หัน
ฮะ
ขายแถวบ้านอยู่หัน สองหมื่นบ่สองหมื่น
จะเจ้าอาบใช้สบันเขาเจ้าขายเลย
อ้าวก็อาบอยู่หันมันมีน้ำสางอยู่หัน
เจ้าอยู่บ้านไหนก่อน
เอาอยู่เวียงจันทน์พูน
เจ้าของเข้าไปเบิ่งเถื่อบ่
บ่ พูนเราอยู่สิพูน
โอ้ยเนาะ
เราอยู่สิพูน
ฮ้อนฮ้อน เจ้าหู้แล้วว่าว่าเสียนให้คนมาเศร้านี่ปลูกมันนี่
กูแล้ว
ฮะ
กูแล้ว
เพิ่นมาหาเจ้าบ่
เออ
ดึงลงดูเสือเขาถ่ายคลิปอยู่นี่ <laughs> เพิ่นสิจ้างเจ้าเบิ่งต่อบ่
จักเขาก็บ่ได้ลม
เออ
เขาก็ทาบพอเท่านี่แหละ
พอเฒ่าไส
คนจีน
คนจีนนี่
เออคนเช่าอันดินเจ้าหัน
เศร้าได้เราบ่มาเราบ่จ่ายเงินจ่ายหยังเราบ่มาใกล้
พูนเราอยู่สิปูน
ก็นั่นแหละ ไปยังมันแดดนี่
ไป
เศร้าบ่เศร้าก็เขาสิมาอยู่ต่อแล้วบ่มาเขาสิมาเศร้าต่อปลูกอ้อยปลูกมันเลย
เอออันนั้นแหละเขาว่ามาหาเเราเอา บอกเขาแก้เจ้าเด้อคันอยากได้ย่างละ ต้นออกเขาจะไทยเราเอานะ
อืม
เอออันผู้มันมาเซาดินเจ้าหันนะ
มันปลูกได้อยู่บ่แหละนี่
หึ
มันสิปลูกได้อยู่บ่ยาง
จักเขาก็บ่ได้ฮู้เด้ เขาเผาซื่อๆเด้เขา
เผาซื้อเงินค้ำเราบ่ได้ให้เจ้าบ่
ให้อยู่
ให้เดือนเท่าไหร่
เดือนสองล้าน
ทั้งให้เดือนสองล้านอยู่
เออ ข้าวแต่เราข้าวเราซื้อให้กินห้าสิบโลเดือนหนึ่ง
บอกแล้วแหละเขาสิไถถิ่มบ่เลยเด้คำบ่มาเพราะว่าเราบ่จ่ายเงินเจ้าเฮาเด้
เออเขาบอกแล้ว
เราว่าได้ได
เราว่าเออเออยังยังการเบียร์มันยังก็ เบียร์ไม่วิกอยู่สิปน
ยังกล้าไม่วิกอยู่เซโปน
เออ ตึมสิบไปมือพอเท่าขึ้นมาเราบอก
บอกฟ้าเอามาเอาไว้ไว้เด้เขาสิมาไทยเบิดเลยเด้เขากำลังสิเอาเงินออกให้เอานี่
เออคอยบอกแล้ว คอยว่าเออ พอเท่าเจ้าบ่มาอัน เราเศร้าไม่ได้เราปลูกอ้อยหมด
อืม
เออเออเออ คันอยากได้ย่างละมาเด้อคอยบอกนะ
เออสิไทยเบิดแล้วเนี่ยเขาเสาโตเลยเขาบอกไว้ดอก
เออ
เงินกับบ่จ่ายเฮาจ่ายแต่ปีเดียวหนึ่ง มี
เราอยู่สปอน
มีคนมาเสาต่อกับให้เขาเจ้าเช่าแล้วบ่เอาไว้แล้ว
บ่เฮานะ เฮาก็ท่าแต่เงินไอ้นี่
อืม
คันพอเท่าให้เงินเฮาก็สิเมื่อ
เมื่อไส
เมื่อบ้านพุ่น
อยู่ไสบ้านเจ้าน่ะ
เวียงจันทน์พุ่น
เออเนี่ยผู้ป่ายางตาเสียดาย
อืม เราว่า สี่ห้ามื้อพอเท่ามาเราว่า
อืม
มาเอาออกยาก
ก็สิประมาณพี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งป่าอ้อยป่ามัน จะตำหูกบ่ยังนี่ เฮ็ดเตียง เผาอ้อยเผาสวนอ้อยให้เขาคนน่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง เสียดายอยู่
เอาอ้ายก็มาบ่
มา
ใส่อ้าย
เพิ่นลงไปหาสาวบ่อ ประมาณนี้โอ้ยป่าเนาะ ปีกายนี่ปลูกมันกับเป็นตะปุ
อืม
ใครขุดมันนะจะฮู้อยู่บ่โอ้พ่อเฒ่าบ่พ่อเฒ่าบ่บ่
โหอยู่เฮานี่แหละไปปลูก
ปลูกไส
ปลูกมันอยู่หั่นเด้
อยู่ไส มันติดอยู่บ่
เอ้ยมันบ่มีดอกจ้า
มันเป็นหยังคือบ่มี
มันตายหมด
ตายหมด
เออตัวบ่อะไรไม่มัน
พัก พักยังอะนะ
ผักน้ำ
เฮ็ดได้กิน
ต้ม
ต้มกิน
เออต้มกับแจ่ว้
โอ โอ้ฮอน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 
อืม เมื่อวานนี่ไปปลูกมัน
แล้วว่าอัน ไผใหม่หัวว่านี่วะ
เออ
อยู่ไส
ฟังพุ่นบ่
เออ โอ้พี่น้อยฮอนฮอนฮอนมีดินมีดอนกะ
บ่มีบ่อนอยู่ห้อง
จับจับไว้ขายซื่อๆดอกบ่ได้เฮ็ดบ่ได้หยังดอก เฒ่ามาหาบ่ได้ขายกินเนาะพี่น้องเนาะอิหยัง
อืม
สิบ สิบสามปีแป๊บเดียวพี่น้องซื้อไว้นำเจ้าของเรากะเจ้าของเราก็เฒ่าแล้ว
มันนี่บ่บ่ได้ดอกมันหั่น
ประมาณนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งสวนซื่อๆอากาศร้อนบ่ได้ไปถ่ายคลิปช่วงนี้มันไข้บ่สำบายพี่น้องเอ้ย
บ่ได้นี่เขาเก่า
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ในพบกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี